All right, let's move out.
อ๋อแตกเฉยวะ อันนี้ฟลุกอันนี้ฟลุก อืมนัดเดียวตายอยู่ นึกว่าจะไม่ตายซะละ รอบนี้ทีมแดงคุมทีมน้ำเงินว่ะ เกือบ ดีนะยิงนัดเดียวตาย เอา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  กระสุนหมดชิบหาย ไอ้เหี้ยแตกกู ใส่เลือดก่อนใส่เลือดก่อนเติมเลือดก่อนเติมเลือดก่อนตายจะตาย กระสุนเหลือสองนัดใส่กระสุนใส่กระสุน วันนี้คึกไงเล่น เอ็ม สองร้อย โอ้ยเกือบตายไงยี่เลือดนิดเดียวอ่ะเหลือหลอดเดียวอ่ะเหลือขีดเดียวอ่ะ ตายไปเพื่อน เติมเลือดก่อน เกือบแตกเพื่อน คนอยู่ไหนวะ ระยะใกล้ยิงแบบไม่ต้องเล็งครับเดี๋ยวมันโดนเอง เฮ้ย โอ้โหไม่ทันว่ะ สับไม่ทันโดนยิงแหลกเลยเพื่อน รหัสเซิร์ฟเวอร์หนึ่งสองสามสี่นะครับ แตกกู ไอเชี่ยหัวห้อง หัวห้องมาเลย รหัสหนึ่งสองสามสี่นะครับ รหัสเซิร์ฟเวอร์นะ โอ้โหหลบหลบหลบปุ๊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 บใส่กระสุน น้ำเงินเขาเริ่มมาแล้วเขาต่อให้ป่าวะ หัวห้องนี่ยิงแหลกเลยว่ะเพื่อน อยู่ไหนวะ เมื่อกี้เห็นแป๊บๆ อย่าเดินได้ไหม มันยิงยาก เติมเลือดก่อน เฮ้ย โอ้โห เรียบร้อยแตกกู <laughs> ไอเรากำลังเติมเลือดชิวๆเลย โอ้โห หัวห้องมา หัวห้องเอาเรื่อง อืม ต้องซูมรอ หัวห้องอ่ะ แม่งผิว
Headshot. Triple kill. Chain killer.
โอ้โห โอ้โหโดนสไนไม้ซ้ำป่ะเพื่อน ผมไม่ทันวะ ไม่ทันจริงๆวะ ยิงไปเผื่อมีคนออกมานั่น เดี๋ยวสูงกันแล้วกัน โอเคตายไป อะไรอะตัวเอง หืมรู้จักสเต็ปนั่งปะล่ะ โอ้โห ถ้ายิงกระสุนตรงนะ เรียบร้อยไปแล้ว ยิงไม่ตรงไอ้เหี้ยลนลน เมื่อกี้นะผมยิงกระสุนตรงอย่างนี้นะ โอ้โห เรียบร้อยช็อตเมื่อกี้สองตัวนะ ยืนเรียงไว้หน้ากระดานเลย อื้อหือไอ้เหี้ย ให้ยิงว่าวชิบหายเอ้ย เล็งเขาอย่างดีอะ ดาวทอง แสดงว่าอยู่มานาน เหลือครึ่งนึง นึกว่าจะไม่ตายซะละ เลือดเต็มแต่กระสุนกันแต่กระสุนกัน เล่นมันเลยสไนนะ ออกมาทางนี้จริงว่ะ เฮ้ยใครวะ ตกใจหมด เอ้า เอ้า เจ็ดนัดยิงไม่โดนคืออะไรเพื่อน แตกสไนไม้ดูสิสไนไม้เรา damage ร้อยสี่หน่วยนะเว้ยอ่า อ่าสไนไม้อะสไนไม้พันผ้าด้วยนะ แต่ความแม่นยำไม่รู้จะได้ป่ะนะ อืมไอ้เกือบตายผมอะ ใส่กระสุนก่อน กระสุนไม่แปลกนั่นนะสำหรับอ่าสไนไม้พันผ้านะสไนไม้เราต้องอาศัยซูมซูมรอนะเนี่ย เพราะว่าสไนไม้เราความแม่นยำมันไม่ได้เท่าสไนอื่นนะ มันพากันมาเล่นสไนไม้อะ คุณเล่นดาคูนอฟเลยเหรอ หายากกันเนี่ยเล่นดาคูนอฟอะ เอาไปไหนล่ะ ไม่โดนด้วยเป็นไงล่ะ ถ้าโดนนี่หลอกแล้วเนี่ย นัดเดียวตายเอาสิ ยิงไม่โดนนะเจ๊ คนหนึ่งเขายิงนัดเดียวตายหมดอันนี้ยิงนัดเดียวไม่ตาย เอาดิสไนไม้นัดเดียวตายอ่ะ โอ้กูเล็งนานไปหน่อย เวล Battle Pass อยู่ที่สี่สิบสี่นะครับผมเนาะ โอ้โหสไนไม้เล่นเล่นสนุกมาก อ้าวไอ้เหี้ยแตกกู ผมไลฟ์ไม่ถึงเย็นหรอกไลฟ์ยาวเกินไปโดนเมียด่าครับ ก็ไลฟ์ประมาณสักสองชั่วโมงอะครับผมสไนไม้นัดเดียวตายครับ อืมไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแตกเลยกู แม่งพากันเล่นสไนไม้ยกห้องมั้งเนี่ยดูทรง เฮ้ย เฮ้ย อุ้ยใครยิงกูวะ โอ้โห เอ็ม สองร้อย เฮ้ยยิงไม่โดนไอ้สัส อืมนัดเดียวสไนไม้ผมนัดเดียวตายนะครับแต่ถ้าแต่ถ้าเจอพวกที่มันหนักๆอ่ะก็ก็ไม่ตายนะอ่าหนักๆก็คือพวกที่เลือดเยอะ เลือดเยอะมีเกาะอะไรเงี้ยเออแบบพวกเลือดร้อยสามสองไอ้เหี้ยแตกกู เออแต่แต่ถ้ายิงแบบผู้เล่นทั่วไปอ่ะตายตายนัดเดียวตายอยู่สไนผม ถ้าไม่เจอพวกเลือดร้อยสามสองอ่ะนัดนัดเดียวตายอยู่ ถ้ายิงโดนอ่ะไอ้เหี้ยนี่ยิงไม่โดนใช่ไหมยิงติดสันที่ผาย อยู่นิ่งๆได้ปะล่ะ เอ้าเอ้าไอ้เหี้ยยิงไม่โดน ยิงไม่โดนเลยสักนัด โม้เขาไว้เยอะว่าสไนยิงนัดเดียวตายยิงไม่โดน อะไรวะไอ้เหี้ย อะไรวะ ใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นทีมผม อ๋ออ๋ออ๋อไอ้เหี้ยนี่มีดอ๋อไอ้เหี้ยนี่มีด หมดสนุกแล้วสไนเราอะ โอ้โหเหี้ยหัวสองหัวที่ผายดูแม่งยิงกันดิ ใจเย็นไอ้เหี้ยใจเย็น บ้างนะ